Abim Rapani Varuna. Biba Deso. <laughs> Shuni Glaba Arbe. Farbi Taxi Watch Vobi Hapyam Hebony. Dubre.
สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Your Sim Flower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปของเราในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาพบกันกับบ้านที่เป็นสไตล์สะอาดตา เป็นความ สงบ เป็นความเรียบง่าย เป็นความแบบว่าเป็นบ้านที่ดูคลามดูใจเย็นนะคะ ก็จะเป็นบ้านสไตล์มูจินั่นเองนะคะ ก็ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะกับความแบบว่าความเรียบง่าย ความมินิมอล ความสีไม้ๆขาวๆแบบ earth tone อะไรต่างๆเนาะค่ะ ก็จะเป็น เอกลักษณ์ของบ้านสไตล์นี้เนาะ ก็สำหรับชื่อล็อตในวันนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายบนเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมาสร้างกันที่ล็อต241 วาคาโม วาคาบาโมริ ใช่ อย่าให้เราอ่านภาษาญี่ปุ่นเยอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้ ก็ชื่อล็อตจะอยู่ทางบ้านซ้ายบนนะคะ ก็จะเป็นล็อตขนาด 20 คูณ 15 หรือ 15 คูณ 20 เราไม่แน่ใจ แต่ว่าจะเป็นล็อตที่อยู่ในเมือง โคโมเรบิที่มากับภาค Snowy Escape เป็นไงทุกคน อย่างน้อยวันนี้เราก็มีพัฒนาการในการจำชื่อเมืองเมืองนี้ได้ ก็ช่วงนี้มาสร้างแมปในแมปนี้บ่อยนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้มีความอินกับสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นประมาณหนึ่งเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีการสร้างบ้านนักเขียนญี่ปุ่นไป แล้วก็มีการสร้างบ้านโดเรมอนไป บ้านโดเรมอนซึ่งก็คือบ้านโนบิตะนั่นแหละ ก็รู้สึกว่ามาสร้างบ้านในเมืองนี้บ่อยอยู่นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่มีความแมปสวยดีเนาะ แล้วก็แสงมันก็สวย สิ่งแวดล้อมก็สวย ต้นไม้ก็สวยอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็เลยชอบมาสร้างบ้านในเมืองนี้นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยจะมีขนาดทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่มี จริงๆแล้วเนี่ยด้านนอกมันไม่ได้ใหญ่เลยทุกคน แต่ว่าด้านในเนี่ยเรามีการจัดสรรแบ่งจัดแบ่งพื้นที่จนมันสามารถยัดเข้าไปเป็น 3 ห้องนอนได้นะคะทุกคน ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่เราจะมาสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเราก็ จะเคยบ่นอุบอิบลงไปในคลิปที่เป็นสร้างบ้านนักเขียนญี่ปุ่นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะว่า เราเบื่อบ้านสไตล์มูจิ ใช่ แล้วคุณผู้ชมอาจจะสงสัยในใจว่าถ้าแกเบื่อบ้านสไตล์มูจิแล้วแกมาสร้างบ้านหลังนี้ทำไม <laughs> ก็ทุกคนเหมือนแบบว่าคนเราก็สามารถแบบมีอารมณ์ที่ต่างกันไปได้ในแต่ละวันเนาะ ก็จริงๆถามว่าเราเป็นคนถนัดในบ้านสไตล์มินิมอลแบบนี้ไหม เราก็บอกเลยว่าไม่ เพราะว่าโดยปกติเราจะชอบบ้านที่เป็นลักษณะ มีความ homey homey มีความ วางของเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะเป็นบ้านสไตล์ที่เราชอบ แต่ว่า วันนี้เรารู้สึกว่าอยากมาสร้างอะไรที่มันเบาๆ light ๆกันบ้างหลังจากที่เราวางของ เยอะจนสะใจมาแล้วหลายคลิปนะคะ เราก็เลยมาสร้างบ้านหลังนี้กันเนาะ ก็จากตอนแรกที่บอกว่า อารมณ์แบบเบื่อสีไม้แล้ว ก็คือวันนี้ก็ขอกลับ back มาสู่ basic นะคะ เดี๋ยว นั่นแหละก่อนที่เราจะไปรกกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ ก็จริงๆก่อนหน้านี้เลยเนี่ย เราก็เคยทำบ้านที่เป็นสไตล์มูจิ สไตล์มินิมอลอะไรอย่างนี้ หรือเป็นพวก modern Japanese อะไรเนี่ย ในคลิปอื่นๆมาแล้วเนาะ แต่ว่าอันอื่นมันก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์บ้าง อพาร์ตเมนต์ครอบครัวบ้าง แล้วก็จะเป็น micro home นะคะ แต่ว่าจะไม่เคยมาสร้างบ้านสไตล์นี้และลักษณะที่เป็นบ้านของครอบครัวมาก่อนเลยเนาะ ก็ วันนี้เราก็เลยมาทำให้ทุกคนดูกันนะคะ เผื่อว่าทุกคนจะได้มีตัวเลือกมากขึ้นเนาะในการโหลดบ้านจากแกลเลอรี่ของเราไปเล่นนะคะ อันนี้เราจะมีการใช้โทนสีที่เรียบง่ายมากๆ ตามแบบว่า palette สีของบ้านสไตล์นี้เลย มันก็จะมีความแบบสีเทา สีครีม สีไม้ สีขาวอ่อนๆ สีที่มันดูตุ่นๆ ดูแบบว่าเรียบง่าย ดูกลมกลืนไปกับเขาเรียกไง ดูมีความเป็นธรรมชาติ ดูมีความสงบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นบ้านที่มีหน้าต่างน้อยมาก ใช่ นี่คือแบบหน้าต่างทุกอันที่เราติดไปนี่คือก็ต้องติดเข้าไปด้วยความระมัดระวังว่ามันจะไม่เยอะจนเกินไปนะคะทุกคน มันเป็นแบบบ้านที่เราไปหาเจอมาใน Pinterest นะคะทุกคน ก็คือจะเป็นบ้านในลักษณะที่เป็นสีประมาณนี้แหละ แล้วก็อาจจะมีหน้าต่างน้อยๆแบบนี้ ซึ่งถามว่าบ้านที่เป็นลักษณะ Modern Japanese แต่มันจะมีความ สามารถมีหน้าต่างเยอะกว่านี้ได้ไหมได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าวันนี้อยากทำให้มันดูแบบดูมินิมอลที่สุดเลย ดูเป็นบ้านที่ clean ที่สุดเลย ดูแบบ นั่นแหละมินิมอลสุดๆ น้อยสุดๆ เท่าที่จะน้อยได้ เราก็เลยทำมาให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้เลยคือจะมีความเป็นสวนที่เรียบร้อยมากทุกคน ก็คือเป็นสวนที่ ไม่ได้มีต้นไม้อะไรรกรุงรังเลย เป็นสวนที่ดูประหนึ่งว่าชีวิตนี้ไม่เคยมีวัชพืชขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะทำนองนั้นนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ ก็มีความสะอาดมากจริงๆทั้งภายในและภายนอกเนาะ อันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเรามีการตัดตอนที่เราแบ่ง floor plan ด้านในบ้านเข้ามาให้ทุกคนดูด้วย ซึ่งปกติจะเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยคลิปสร้างบ้านของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยาวมากๆอยู่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยาวอะไรนักหนาในขณะที่คลิปของคนอื่นมันยังไม่ยาวขนาดนี้เลยทุกคน เราก็เลยมักจะตัดในส่วนที่เราแบ่ง floor plan เนี่ยออกไปนะคะ เพื่อแบบว่าไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป แล้วก็เพื่อไม่ให้ตัวดิฉันเองเนี่ยเกิดอาการหอบหลังจากพากย์เสียงเสร็จนะคะ เพราะว่าพากย์เสียงเสร็จทีไรนี่ก็คือต้องแบบร้องหาน้ำทุกคนก็คือเจ็บคอ ใช่ แต่ว่าวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องตัดในส่วนของการแบ่ง floor plan มาให้ดูจริงๆ เพราะว่า มันมีความยุบยับซับซ้อนมากเลยทุกคน เพราะว่าบ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าเราคำนวณพื้นที่ตอนแรกมา ผิดไปนิดนึง ก็คือเราคำนวณพื้นที่ตอนแรกมาเล็กไปหน่อย ก็เลยต้องมีการปรับแก้ในส่วนด้านใน แล้วก็ปรับแก้ในส่วนของสเกลของบ้านเนี่ย ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ มีการแบบขยับผนังย้ายนู่นย้ายนี่บ่อยนิดนึง มันก็เลย ต้องมีการตัดมาแบ่งให้ดูนะคะ เพราะว่าเหมือนเราทั้งตกแต่งไปด้วยแล้วก็มีการแก้ไปด้วยเนาะแบบว่าเจออันไหนไม่ work เราก็ต้องแก้ไปด้วยอันนี้เราก็เลยต้องมีการตัดให้ดูกันนิดนึงนะคะ ประมาณนั้น บ้านหลังนี้เนี่ยก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยเราก็ได้มีการแบบว่าไป ดูพวกคลิปทัวร์บ้านญี่ปุ่นใน YouTube มาด้วยก็คือจะเป็น คลิปที่แบบว่าเป็นคนญี่ปุ่นแบบว่าพาชมบ้านเนาะที่แบบว่าเขาขายกันอะไรอย่างนี้เนาะก็เรารู้สึกทึ่งมากเลยที่คนญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามี skill มากในการ จัดสรรพื้นที่ขนาดเล็กให้มันอยู่อาศัยได้จริงเนาะเรารู้สึกว่าเขาเป็นอะไรที่แบบ เขามี skill กันมากๆเลยค่ะทุกคนเรารู้สึกว่าเพราะว่าพื้นที่หรือแบบที่ดินในประเทศเขาโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยมันแพงมากหรือเปล่าเขาก็เลยต้องแบบว่าพยายามบริหารพื้นที่ในบ้านของเขาเนี่ยเพื่อให้มันใช้ประโยชน์ใช้สอยได้สูงสุดเนาะเราก็เลยมา adapt ในการสร้างบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ แต่อย่างที่เราบอกว่าเรายัด 3 ห้องนอนเข้าไปในบ้านหลังนี้ ซึ่งทำได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพื้นที่ห้องครัว ซึ่งเราจะมีการรวมเข้ากับพื้นที่ dining นะคะ มันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ว่ามัน functional เราก็อยู่ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ เคาน์เตอร์ครัวจากภาค Dream Home Decorator ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ครัวสีขาวนะคะ ก็จะเป็น ขาวๆ clean ๆเลยแบบที่เราเน้นกันในบ้านหลังนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะแวะมาวาง layout ในส่วนของฝั่งนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยตามแบบ pattern บ้านญี่ปุ่นเลย ก็คือจะเป็นพื้นที่ล้างมือ พื้นที่ชักโครก แล้วก็พื้นที่ที่เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ แยกกัน จะไม่ได้เหมือนกับตัวห้องน้ำของคนไทยหรือเป็นห้องน้ำฝรั่งเนาะคือญี่ปุ่นเขาจะชอบทำแยกกัน แล้วก็ อันนี้เราจะมาเริ่มทำการตกแต่งในส่วนของพื้นที่ด้านล่างกันแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีเคลียร์ห้องนั่งเล่นนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะขยับไปห้องครัวนะคะ อันนี้ก็เราจะมีการแก้หน้าต่างตรงห้องนั่งเล่นที่ตอนแรกเราทำเป็นบานเล็กๆไปเนี่ย ปรับให้มันเป็นหน้าต่างที่บานใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะทำให้มันมีแสงธรรมชาติเข้ามากขึ้นนะคะ ทุกคนเรารู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยหน้าต่างมันเล็กเกินไปแล้วแสงธรรมชาติมันไม่เข้าเรารู้สึกว่ามันดูอึดอัดไปหน่อยประกอบกับขนาดบ้านเนี่ยที่มันเล็กมากๆอยู่แล้วเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นการใช้หน้าต่างจากภาค Growing Together นะคะ ซึ่งก็จะทำให้มีแสงธรรมชาติเข้ามากขึ้นเนาะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะมีการปรับไซส์บ้านนิดนึง เราก็เลยต้องมาแบบหดย่อกำแพงนิดนึง แล้วก็มาเคลียร์ในส่วนของ layout ครัวใหม่นะคะ ทุกคนก็คืออย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเรามีการทำบ้านในลักษณะของการตกแต่งไปด้วยวาง layout ไปด้วยขยับนู่นขยับนี่ไปด้วย มันก็จะมีความแบบว่าสลับไปสลับมานิดนึง ถ้ามุมกล้องมันเวียนหัว หรือการตัดต่อเวียนหัวนิดนึงก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้บริเวณห้องนั่งเล่นเราจะใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีครีมครีมขาวๆกับไม้สีอ่อนกันหมดเลย ซึ่งให้ความรู้สึกเรียบร้อยสุดๆ เรียบร้อยแบบผิดกับบุคลิกภาพของดิฉันมาก แต่ว่า มันก็ออกมาสวยดีทุกคน มันก็ออกมาสวยดี ซึ่ง เรารู้สึกว่าความยากในการตกแต่งบ้านสไตล์มูจิเนี่ย ก็คือเรามองว่ามันไม่ใช่บ้านที่ตกแต่งง่ายเลยนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะดูน้อยมากๆเนี่ย เรารู้สึกว่ามันมีความยากและความท้าทายอยู่ที่เราต้องบริหารความ พื้นที่ว่างให้มันเป็นพื้นที่ว่างที่ดูเป็นพื้นที่ว่างที่มีความจงใจ เป็นพื้นที่ว่างที่มีความเว้นไว้เพื่อความสบายตา ไม่ใช่ว่างเพราะขี้เกียจวางของ ทุกคน get ที่เราจะสื่อไหมทุกคนก็คือถ้าเราวางของน้อยเกินไปมันก็จะดูเหมือนบ้านที่ไม่เสร็จ แต่ถ้าเราวางของเยอะเกินไปมันก็จะดูรกเกินกว่าที่จะเป็นคำว่ามินิมอลใช่เราก็เลยต้องพยายามแบบว่า balance จุดตรงกลางระหว่างสองสิ่งนี้ประมาณนั้น โดยที่เราอาจจะแบบว่าต้องมาดูว่าผนังฝั่งนี้มันเป็นสีขาว มันจะดูโล่งเกินไปไหม เราสามารถเอาอะไรมาเติมเพื่อให้มันดูแบบว่ามีสีสันมากขึ้น แต่ไม่ได้ดูรกได้บ้าง เราก็เลยจะใส่พวกแบบระแนงไม้ แล้วก็อาจจะเป็นผนังสีเทาบ้างนะคะ ในบางฝั่งเนาะ ประมาณนั้น เดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าเราใช้ การตกแต่งลักษณะเนี้ยกับ adapt กับบ้านทั้งหลังเลยเนาะ ในส่วนของการใช้ระแนงไม้ แล้วก็ผนังสีเทาเข้ามาช่วยเพื่อเพิ่มdimension ให้กับตัวของห้องของเรานะคะ อันนี้ใส่กระถางต้นไม้ตกแต่งนิดนึง ใส่ต้นไม้น้อยมากเลยทุกคนบ้านหลังเนี้ย เพราะว่าอยากให้มันแบบสะอาดตามากจริงๆเนาะ แล้วก็ ของตกแต่งอย่างที่บอกว่าจะไม่ได้ใส่เยอะ หรือถึงว่าเราจะมีการใส่เข้าไปบ้างเนี่ย เราก็จะมีการเลือกของตกแต่งที่มันเป็นสีที่มันมีความเรียบง่าย เป็นสีที่ไม่ตะโกน ไม่ฉูดฉาด ไม่พยายามที่จะเด่นเกินสิ่งอื่นสิ่งใดในบ้านนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้จะเป็นชั้นวางของจากภาค Snowy Escape นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงแพ็คที่เราใช้ในบ้านหลังนี้กันบ้าง ก็บ้านหลังนี้เนี่ยเราจะมีการใช้แพ็ค แน่นอนว่า Snowy Escape Dream Home Decorator แล้วก็ Eco Lifestyle นะคะ ก็คือเป็น 3 แพ็ค combo ของสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแนวแนวแบบ cozy โฮใจประมาณนี้เนาะ ก็จะใช้ 3 แพ็คนี้เยอะมากๆเลยประมาณ 80% ของบ้านหลังนี้เลยนะคะ แล้วนอกนั้นก็จะมีพวก Cat and Dog นะคะ ที่เราเอาน้องแมวมาเลี้ยงเนาะ แล้วก็จะมีแบบผ้าม่านจาก ตัว อะไรนะลืมอีกแล้วMy First Pet ใช่ที่เราเอามาใช้บ้างนะคะ แล้วก็จะมีแพ็คอื่นบ้างประปราย แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็คือน้อยมากๆเลยนะคะ หลักๆก็จะเป็น 3 แพ็คที่เราบอก ซึ่งอันนี้เราเชียร์ให้คุณผู้ชมซื้อนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนชอบบ้านสไตล์ที่เป็นมินิมอลเป็นอะไรขาวๆ clean ๆอย่างเงี้ยทุกคนก็คือเราแนะนำว่าให้ทุกคนซื้อเป็น Dream Home Decorator แล้วก็เป็น Eco Lifestyle นะคะ มันจะเป็นแพ็คที่ผสมกันแล้วสวยมาก แล้วก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้กับบ้านหลากหลายสไตล์มากๆ ก็คือในสายตาของเราในมุมมองของคนที่ซื้อ The Sims มาซื้อภาคเสริม The Sims มาเพื่อสร้างบ้านอย่างเดียวโดยที่ปกติเราแทบจะไม่ได้ยุ่งอะไรกับ gameplay เลยค่ะทุกคน เรามองว่า 2 แพ็คนี้เป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆถ้าซื้อมา แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมีความชอบมีความสนใจในสถาปัตยกรรมญี่ปุ่น มีความชอบในอะไรที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น คุณผู้ชมก็สามารถ add on เป็นตัวSnowy Escape แบบที่เราเอามาใช้ในบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ มันก็ จะมีพวกเฟอร์สไตล์ญี่ปุ่น มีความทั้งแบบเป็นญี่ปุ่นแบบ traditional แล้วก็เป็นญี่ปุ่นแบบ modern หน่อยๆ ที่เอามา match กับเฟอร์นิเจอร์ของแพ็คอื่นได้เนาะ มันก็จะมีความน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เราบอกว่า map เมืองเนี้ยสวยมากๆทุกคนก็คือถ้าทุกคนซื้อภาค Snowy Escape มาเนี่ย นอกจากทุกคนจะได้เฟอร์นิเจอร์ที่มันมีความสวยแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้เมืองมาสร้างบ้านสวยๆ ให้ซิมของคุณอยู่กันด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะมาติดกระจกให้บริเวณอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็บริเวณห้องซักผ้านิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมายกแพลตฟอร์มบริเวณชักโครกนิดนึงเพื่อให้มันดูแบบมีความพื้นต่างระดับบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นชักโครกแบบหรูหราเลยทุกคน เป็นส้วมอัตโนมัติแบบส้วมญี่ปุ่น อันนี้เราจะใส่พวกแบบ อ่างล้างมือเข้าไป แล้วก็จะเป็นของจุกจิกเข้าไปนะคะ อย่างที่บอกว่าใส่แต่น้อย เอาแค่พอประมาณนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะรกเกิน แล้วก็บริเวณนี้จะทำเป็นบริเวณที่เป็นตู้รองเท้านะคะ ก็อันนี้บริเวณหลังตู้รองเท้าเรามีการใส่ป้ายที่เป็น กรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านเข้าไปด้วยนะคะ ก็ มันเป็นบ้านของเอเชียนะคะทุกคน ก็คือเป็นบ้านของชาวเอเชีย เพราะฉะนั้นถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านด้วยนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนอย่างที่เราทราบกัน เราก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยใช่ไหม แล้วคนไทยก็ไม่ใส่รองเท้าเข้าบ้าน ก็มันเป็นบ้านลักษณะของบ้านในประเทศแถบเอเชียเนาะ เราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านเนาะ ใส่ป้ายเข้าไปด้วยมันจะได้มีความแบบเวลาซิมเดินเข้าบ้านมาจะได้ไม่ใส่บูทใส่ส้นสูง เดินขึ้นห้องนอนให้มันขัดหูขัดตาเนาะ อันนี้จะเป็นมาส่วนของ Master Bedroom ซึ่งดิฉันตัดคลิปไวมาก พากไม่ทันทุกคน พากไม่ทัน <laughs> ไม่รู้จะตัดไวไปไหนก็ Master Bedroom ของเราจะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะคะ แต่ก็สามารถเพียงพอต่อการอยู่อาศัยเนาะ แล้วเราก็จะมีบริเวณโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆให้กับซิมของคุณด้วยเนาะ เราก็จะมีการวางคอมพิวเตอร์เข้าไปนะคะ เผื่อคุณผู้ชมอยากจะทำงานในนี้แบบว่าหางาน หรือแบบเขียนนิยายอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้จะเป็นตู้หลอกนะคะ ทุกคนก็คือจะมีตู้อยู่ข้างใน แต่ว่าใช้จริงไม่ได้ ถ้าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนตรงกระจกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขยับมาบริเวณ ห้องนอนของลูกคนแรกกันแล้วก็จะเป็นห้องนอนของเด็กวัยชายนะคะ ก็ภาพในหัวที่เรามองไว้เนี่ยเราอยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อแม่แล้วก็จะมีเด็กวัยชาย1คนแล้วก็จะเป็นเด็กวัย toddler 1คนนะคะ ซึ่งถ้าคุณซิมของคุณผู้ชมเนี่ยมีลูกที่เป็นช่วงวัยที่มันแตกต่างจาก เด็ก2คนนี้คุณผู้ชมก็สามารถเอาไป adapt เป็นห้องของเด็กในวัยอื่นได้นะคะ หรือว่าถ้าทุกคนเล่นกันแบบ ไม่มีลูกเนี่ยทุกคนก็สามารถเอาห้องนี้ไปเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน หรือเป็นห้องน้ำห้องที่2ของ บ้านก็ได้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยเลยเนาะสำหรับบ้านที่เราอัปโหลดให้ไปก็ อย่างที่บอกนะคะ ขออย่างเดียวว่าอย่ารีอัปโหลดก็พอ อันนี้จะวางของตกแต่งกระจุกกระจิกเข้าไปนะคะ เราก็จะพยายามเลือกให้ของมันมีความน่ารักยิ่งขึ้นเนาะ มีความเป็นลายการ์ตูนมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคุมโทนสีอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากโทนของบ้านเนาะ อันนี้จะเป็นไฟหัวเตียง แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะมีระเบียงออกไปด้านนอกด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งก็ออกไปเฉยๆ ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำนอกระเบียง แค่ให้ออกไปเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นห้องของเด็กวัย toddler นะคะ ซึ่งขนาดห้องมันค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเลย เราก็เลยไม่ได้ใส่ตัวในส่วนของ ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเข้าไปนะคะ ที่เหมือนจะเป็นตัวเปลี่ยนผ้าอ้อม แต่ว่าเหมือนตัวเด็ก toddler เนี่ยมันจะสามารถไปเข้าห้องน้ำเองได้แล้วผ่านการใช้กระโถนนะคะ ซึ่งเราจะขออภัยทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ขออภัยทุกคนก่อนล่วงหน้าเลยก็คือ เราไม่ได้ใส่กระโถนลงไปในบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนก็คือเราลืมจริงๆว่าเด็กมันต้องใช้กระโถนเราลืมจริงๆเนาะเราก็เลยไม่ได้ใส่กระโถนเข้าไปในบ้านหลังนี้ซึ่งถ้าทุกคนโหลดไปเล่นเนี่ยเราก็อาจจะต้องรบกวนคุณผู้ชมไปเติมกระโถนเองนิดนึงนะคะก็อาจจะต้องรบกวนคุณผู้ชมไปเติมเองแต่ว่าถ้าเราพูดถึงฟังก์ชันโดยรวมของบ้านหลังนี้หรือแบบว่าฟังก์ชันหลักในการอยู่อาศัยของบ้านหลังนี้เราก็สามารถอยู่อาศัยได้ตามปกติเลยนะคะอันนี้ก็คือ test ให้เราเหมือนเดิมเนาะตามสไตล์ของช่อง Your Sim Flower นะคะก็คือความสวยงามต้องมาพร้อมกับความ functional นะคะไม่ว่าจะมีการวางของเยอะแค่ไหนไม่ว่าจะมีการแบบวางของรกแค่ไหนเราก็ต้อง make sure ว่าซิมของเรามันเดินเข้าไปใช้งานได้เนาะ อันนี้มีการใส่พวกแบบว่าเก้าอี้นั่งเล่นเข้าไปแล้วก็มีกล่องของเล่นอะไรประมาณนั้นเนาะมีตุ๊กตาซึ่งเด็กเขาจะได้แบบว่ามีความแบบไปพูดคุยเล่นได้แล้วก็ กล่องของเล่นก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการนะคะแล้วก็เก้าอี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถมานั่งแล้วก็อ่านนิทานให้ลูกฟังได้นะคะก็สามารถแบบว่าเพิ่มภาพน่ารักน่ารักในครอบครัวอะไรประมาณนั้น อันนี้เราใช้เป็นพรมไข่ดาวนะคะซึ่งใช้บ่อยมากแต่ว่าวันนี้ก็ใช้อีกเพราะว่ามันน่ารักมากเลยทุกคนเป็นพรมไข่ดาวจากภาค High School Year นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น บริเวณที่เราเอาตัวระแนงไม้มาตกแต่งนิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้ผนังมันดูโล่งเกินไปแล้วก็เป็นการแบบคุมโทนให้ห้องนี้มันดูเหมือนกับห้องอื่นๆนะคะก็จะเป็นระแนงไม้มาใส่เป็น ตัวเหมือนแบบว่าทำให้มันดูมี texture มีลูกเล่นนิดนึง อันนี้จะใส่เป็นแบบสติกเกอร์ติดผนังนะคะเป็นลวดลายต่างๆซึ่งก็น่ารักดีเนาะ แล้วก็ใส่เป็นไฟหัวเตียงนะคะบริเวณโถงทางเดินบันไดเราจะไม่ตกแต่งเลยทุกคนเพราะว่าเราอยากให้มันคลีนเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะขยับมาที่บริเวณพื้นที่นอกบ้านนะคะก็บ้านหลังนี้เรามีการลำดับออเดอร์บ้านที่แปลกกว่าบ้านหลังอื่นนิดนึงก็คือเราจะทำ exterior เป็นอย่างสุดท้ายปกติเราจะชอบทำสวนก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสวนที่เรามองว่ามันยากที่สุดเนาะแล้วเราก็ชอบเก็บไว้ทำก่อนแล้วก็เก็บในส่วนของ interior ที่ง่ายที่สุดเนี่ยไปทำทีหลังนะคะเพราะว่า นั่นแหละสวนมันยากก็เลยทำก่อนเพื่อที่จะไม่ให้งอแงในตอนที่ทำบ้านทีหลังนะคะ งงไหมทุกคน <laughs> ทำไมรู้สึกว่ายิ่งพากไปนานๆมันก็จะยิ่งพูดงง เอาเป็นว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละทุกคนแต่ว่าบ้านหลังนี้มันมีความปรับแก้รูปทรงบ้านเยอะเราก็เลยมาทำสวนทีหลังนะคะเพื่อแบบว่าถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือแบบว่าวางต้นไม้เบี้ยวหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องมาซ้อนทับกับการแก้ไขบ้านของเราทุกคนเดี๋ยวมันจะต้องแบบมารื้ออะไรหลายรอบเนาะเราก็เลยมาทำสวนทีหลังหลังจากที่เราทำตัวบ้านเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วจะมีการปูกระเบื้องนิดนึงเนาะตอนแรกว่าจะไม่ปูแล้วแต่รู้สึกว่ามันโล่งเกินไปเราก็เลยมาปูนะคะแล้วก็บริเวณนี้เราจะใส่ต้นไม้ที่มาจาก debuff ของภาค Snowy Escape นะคะเข้าไปเนาะมันจะได้มีความกลมกลืนกับตัวบ้านเนาะก็จะไม่ใช้ไม้ที่เป็นไม้ดอกเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะเหมือนบ้านสวนอย่างที่เราบอกว่าสวนของบ้านหลังนี้จะมีความมินิมอลมากๆมีความ clean มากๆประมาณหนึ่ง ก็เลยจะทำให้มันดู clean ดูดีที่สุดนะคะ terrain เพชรนี่ก็คือจะใส่แบบ แค่พอเป็นพิธีเลยแค่พอแบบว่าให้มันมีเลยทุกคนก็คือจะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวดูหญ้าแว่ง เติมสีสันให้บ้านนิดนึงนะคะ แบบว่าจะได้มีดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ ใช้เป็นสีเทาๆนะคะ แล้วก็วางจักรยานนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเสร็จกันไปแล้วนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นยังไงบ้างชอบกันไหมคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปของเราในวันนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ